พี่ช่วยซื้อเจ็บกระป๋องหนูหน่อยไม่มีค่ารถกลับบ้านพี่
อ่ะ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 
พี่เป็นสาวน้อยบ้านนาปะเนี่ย
<laughs> นี่นี่เอลเอลซ่าจากฟลอตทอปิก้าเหรอ
ไม่ครับอันนี้อันนี้อันนี้เอลซ่าเมืองไทยครับ
อ๋อเอลซ่าเมืองไทยแล้วทำไมลักษณะแบบนั้น
เอเอลซ่าเมืองไทยครับ พี่พี่เดี๋ยวพี่พี่ไปขายควยปลอมกับหนูเถอะพี่ปะ พี่ไปขายควยปลอมกับหนู
สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะวันนี้เราก็อยู่กันใน map Aero Sanctuary อยู่ชั่วครั้งชั่วคราวก่อนเนาะซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงใส่ชุดแบบนี้ล่ะทำไมถึงแบบว่าทำไมชุดมันไม่เหมือนในรอบๆก่อนๆล่ะก็วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะโดยประมาณว่า
ผมได้ลงคลิปไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือชอบฟังเพลงในแอปอะไรแล้วก็มีคนแนะนำมาว่า
พี่ลองปลอมเป็นผู้หญิงดูสิเพราะว่าตอนแรกๆพี่ก็เหมือนผู้หญิงอยู่นะใช่ก็คิดว่าตอนแรกเหมือนผู้หญิงจริงๆไงก็เออก็นั่งกลับไปคิดดูเป็นอาทิตย์ได้เลยแต่พอมาเจอกับคลิปหนึ่งที่ของพี่ไอซ์วีล็อกเกอร์นี่แหละเจออีกแล้วก็คือปลอมตัวอีกแล้ว <laughs> ซึ่งเป็นคลิปโรบอกปลอมตัวเป็นตุ๊ดจีบหนุ่มเลโก้ What the hell แล้วก็มาดูปุ๊บโอเคอ่ะพิมพ์เลยดีกว่าโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยทั้งนั้นก็พิมพ์มาว่ามีคนแนะนำเหมือนกันให้ผมปลอมตัวเป็นผู้หญิงเพราะเสียงเหมือนผู้หญิงพูดได้สบายเลยแล้วก็มีคอมเมนต์ก็อย่างนั้นนั่นแหละก็ กูไม่น่าคอมเมนต์ในนี้เลยว่ะแต่ต้องมาเจออะไรอย่างนี้คือหลายคนก็อ่ะผลโหวตก็ตามนั้นก็คือ
러비들 따랑요.
อยากให้ทำจริงๆเหรอ โอเค however ยังไงก็ตามครับก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ก่อนจะเริ่มกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ความสุขของฉันคืออะไร
คราวนี้ก็เหยื่อรายแรกมาถึงแล้วมาเราลองกันเลยดีกว่าไหม
ความหมายคือยังไงมันหมายความว่าอะไรเธอชอบฉันได้แค่เธอใจดี
เอ๊ะ
เพราะอ่ะเพรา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 ะ
ผมครับผมครับ
พอมากครับพอมากครับ
เย่
ผมครับผมครับ
<laughs>
อันนี้เสียงผมเขาปกติเลยใช่ไหมอันนี้ผมเพิ่งลอง
ฮะ
test ใหม่อ่ะอันนี้เสียงเสียงดังนะครับหรือเสียง
เพลงอะไรเอ่ย
ปกติปกติ
โอเคครับ
เออเออ <laughs> ใครเปิดเมโลดี้คะโอ้โหเปิดเพลงเมโลดี้เลยเหรอเนี่ย จะติดไหมก็สิทธิ์ไหมคะเนี่ยโถชีวิตฉันไม่รบกวนแล้วกัน โอ้โหลิขสิทธิ์มา โอ้ยหลายภาคหลาย voice เหมือนกันนะเวลาการพูดพูดเสียงผู้หญิงแบบว่ายังพูดแบบว่าอ่าถ้าพูดถึง เอ็ม อาร์ ที เหรอสถานีต่อไปสถานีบางโพประตูรถจะเปิดทางด้านซ้ายใช่ปะ <laughs> โอเคโอ้โห เปิดเพลงเป็นเมโลดี้เลยนะ นี่จะบอกอะไรให้นะตอนนี้คือมีชาอยู่แก้วหนึ่งอยู่เดี๋ยวจะมาลอง เอ เอส เอ็ม อาร์ ดูว่ามันจะได้ผลไหมหรือ ทำอย่างกันอยู่นี่
เอาเอง
ได้ยินไหมคะฮัลโหล
พี่ก็จะไปเอาแบบฉาบมาตีใส่ไม้
บนหลังคาบนหลังคาบนหลังคา
กลุ่มนี้ทำอะไรกันเอ่ย
เฮ้ยรวยกันอะ
โอ้โหแอนิแมนเฉยเลย
เก็บไว้ก่อนนะ
ไอ้จะปี
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหล
เราทำอย่างนี่
ฮัลโหลครับ
เลิกครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ว่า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 
ส่วนไปดูบักนะครับ
ว่าไงนะ
เฮ้ยน้องน้องไอจูเองพาไปดูบักดิ
สนใจดู สนใจดูบักไหมครับ
บักไหนเอ่ยคะ
นี่ครับได้ได้โลเลยโลบักนะ
บักคุณบ้านนะครับบักคุณบ้าน
อยู่ไซไหนไหน
บักบักคุณบ้านครับ เดี๋ยว
show me show me
มีคนจะแจ้งข่าวครับมีคนเกย์กันไหนโยมมาคนเกย์กัน
อะไรอะไรเกเก
เดี๋ยวโยมโยมโยมเราแล้วนะครับโยม
ลงยังแบดแซดยังบอยอะไรไม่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 
ยังแบดแซดยังบอยเธอ
โอ้ลิขสิทธิ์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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา What the hell is that? What the heck is banana there? อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย โอ้โห จะติดเหลืองไหมวะเนี่ยโอเค
ลบไป
โอ้โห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 อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
นมใจเล่นก่อนนม
วี
สวัสดีค่ะพี่หนูมาขายจิ๊บกระป๋อง
อันนี้คือวิ่งเลยใช่ไหม
เคชิรันรันรัน ไม่มี วี ไอ พี โอเค นี่มีดูเขาไม่มี วี ไอ พี ฉันก็ไม่มี เอ่อนี่วิ่งมาราธอนที่สาธารณสุขเหรอคะ โอ้ โหนี่ นี่ นี่อะไรวะ อะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ข้ามาอีก
โอ้โหลิขสิทธิ์ค่ะลิขสิทธิ์ค่ะระวังด้วยค่ะ
มาดูท็อป
โอ้โห อะไรกันนี่ สองตัวติดต่อกัน นี่นี่นี่จะไปไหนเอ่ย
พี่พี่ ค่ะพี่หนูหนูไม่มีหนูไม่มีค่ารถกลับบ้านนะพี่ช่วยซื้อจิบกระป๋องหนูได้ไหมไม่ได้ยินหรอกพี่ช่วยซื้อจิบกระป๋องหนูหน่อยไม่มีค่ารถกลับบ้านพี่
อ่ะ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 
พี่เป็นสาวน้อยบ้านนาไม่ได้
<laughs> นี่นี่เอลเอลซ่าจากฟลอตทอปิก้าเหรอ
ไม่ครับอันนี้อันนี้อันนี้เอลซ่าเมืองไทยค่ะ
อ๋อเอลซ่าเมืองไทยแล้วทำไมลักษณะแบบนั้น
เอลซ่าเมืองไทยครับ พี่พี่เดี๋ยวพี่พี่ไปขายควยปลอมกับหนูเถอะพี่ป่ะ
<laughs> นี่คือตัว ไอ ไอ สัตว์มีชีวิตสัตว์พวกลีเมอร์
หนูไม่ใช่ตัว ไอ ไอ ค่ะพี่เป็นตัวอุยอุยค่ะ
นี่คือตัวอุยอุยสัตว์พวกลีเมอร์ที่อยู่ตามอาศัยอยู่ตามใต้แอฟริกาไม่ใช่ละ What? ที่นี่คือโสเพณีประจำจุดพักใจ มามิโปโกะเพนไบสมพลัส
มามิโปโกะเฮสบายซึม
สปอนเข้าได้นะเอาเลยค่ะ
สรุป
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
โซฟีหลับสนิทตลอดคืน
โซฟีหลับสนิทตลอด
โซฟีเอาโซถ้าไซส์ขนาดนี้ให้ใครเหรอคะ
เอามันกินถังเช่าแล้วมันค่ะ
ไก่จ้านี่เปล่า
มึงมีมึงมี วี ไอ พี ไหมสาวน้อย
ฮะ
น้อยมี วี ไอ พี เปล่า
มามี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะบอกให้กูเป็นผู้ชาย
เอ้ยชายให้ผมเติมให้ไหมให้ผมเติมให้ไหม
อืมเติมเองก็ได้นี่
ไม่ขอกูก็ไม่ได้มีตัวให้กูบังเลย
พี่พ่ออ้อมเป็นตะแต่เลยอ่ะ
เหมือนเหมือนพ่อห้อมเด็กอะพ่อห้อมเด็ก
รับไม่ได้ว่ะ
ไม่ไม่ไม่มันมันมันลักษณะมันเหมือนจริงๆมีดเตรียมขิด
ไม่ได้แล้วคุณด่ากูเป็นพระอ้อมละ
ไม่ไม่ไม่ก็ปดโอเคเอาจะบอกง่ายนะง่ายๆสุดนะคือคนเนี้ยไอ้ที่ที่ใส่เนี่ยมันลักษณะมันเหมือนผ้าอ้อมใช่มันเหมือนผ้าอ้อมมามิโปโกะหรือเป็น baby pants baby pants จริงๆกับเหมือนเหมือน baby pants กับมามิโปโกะมันเหมือนจริงๆโอโพลิตี้นะขอขออภัยจริง
อุ้มอุ้มอุ้มครับพี่พี่ครับผมขออุ้มหน่อย
ๆโอเคโอเคโอเค
โอเคไปแข่งรถไป
ขับรถที่กระทรวงสาธารณสุข
ไม่นี่ของแท้เอาดิเอาดิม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 าดิ
ไอ้รถ
สุดยอดดำดินดำดิน
โอ้โหต้องขี่กับพระแล้ว
twelve seconds later.
เดี๋ยวเอาจริงเอาจังจริง
อันนี้เติมน้ำเปล่าอาจจะช้านิดนึงดำน้ำนะดำน้ำ
ดำน้ำดิ
เอ้าลงไม่ได้
ลุงยุทธเขาไม่อนุญาตให้ดำน้ำสถานีต่อไปพระรามเก้า
เฮ้ยสนใจขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ไหมครับ
ไปไปเฮ้ยตรงนี้ก็ลงได้ว่ะเฮ้ย
โอ้โห
ตามสายน้ำตามสายน้ำ
เปียกทั้งตัว
เวลมอเตอร์
เวลโมเตอร์จริงๆเมื่อกี้เห็นหัวเชฟเชฟ
เซิร์ฟนี้มีแต่คนแปลกๆว่ะ
มีหนูอยู่ในนั้นหรือเปล่า
นางฟ้าสุดสวยครับผม
อ๋อ นางฟ้าโอเค เอองงแฮะมันนางฟ้าคือใครวะอ่านี่ปั่นเพื่อพ่อเหรอคะนี่นี่ปั่นเพื่อพ่อเหรอคะเอออยากถามพอดีว่าเคยเจอแม่ใหญ่กันหรือยังคะเห็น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 ว่าดังมากอ่ะ
สนใจขึ้นรถไหมครับวินมอเตอร์ไซค์
อ่าเข้าวินฟรีเหรอคะ
เป็นฟรีครับเป็นฟรี
โอเคโอเคอ่ะกด carry มาให้หน่อยค่ะ
เอ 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 แป๊บนะครับพักพักพักแป๊บพักแป๊บ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวมันบั๊ก ไปแป๊บนึงนะ
Ten seconds later.
สามบวกเจ็ดเท่ากับ ก็ เอ่ออะไรวะ It's ten right? It's number ten right? And เออโอเค never mind ใช่มิสเตอร์บีจริงๆไหมคะ เอ้า เหมือนเฉยเขาคือมิสเตอร์บีตัวจริงใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลยที่เราไม่มีตังค์เราไม่มีตังค์
อ่ามาโดนทำอะไรที่นี่เนี่ยท่านดอสสึ เออ เออเออนี่นี่ ทำไมทำไมคาปิบาร่าผอมกระหล่องจัง
ทำไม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 ถึงทำกับฉันได้
ทำไมถึงทำกับฉันได้ คาปิบาร่าเต้นได้ อ่า ใกล้สงกรานต์แล้วนี่หว่าเอออีกสองอาทิตย์แน่ เย่เย่โอ้ What the hell is that? นั่นกูว่าแล้ว ว่าแล้วรถไหนยังมาอีก อ่านี่เพนนี่ไวหรือเปล่า What? Hello โจจีอโบสุโอเค เฮ้ยพอเลยอ่ะพอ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 เก่งเก่งเก่ง อ่ะ เป็นปาปารัสซี่เหรอ มีคนปาปารัสซี่อยู่แถวนี้ <laughs> Dance like อ่ะเดี๋ยว dance ด้วยก็ได้มา โอ้โห ข้าวเหนียว
Are you happy to be in Paris?
วี
Oui.
ชานม หิวชานมอ่าหิวชานม มีอะไรทานบ้าง ชานมแมน ก็ถือว่าจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการปลอมเป็นผู้หญิงเสียงเป็นผู้หญิง อาจจะแปลกนิดนึงเนาะด้วยความที่เออแบบจริงๆก็พูดค้าขาได้นะ แต่ว่านะเบอร์ไม้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาดูกัน แล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันนะคะ ก็หวังว่าจะมีอะไรที่มีคลิปอะไรใหม่ๆ ก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะ ถ้าหากผิดพลาดส่วนไหนหรือประการใดต้องกราบขออภัยนะ เอาไว้ที่นี่อย่างสูงด้วยเลยค่ะ ก็โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดี บ๊ายบายค่ะ
하나, 둘, 셋. 어, 이 모양이 제대로 안 나왔어.
아니 근데 제대로 제대로 왜 마지막 마무리.
어.